เข้าใจครับซะว่าพวกเราเพิ่นรวยสองเฒ่านี่เพิ่นรวยเมื่อวาน หือ ว่าเคยได้ยินข่าวว่ารวยคักแท้
จ้า
อืม
กับ <chuckles>
พอได้เห็นบ่
โอ้ยให้รวยคือปากเพิ่นแหน่
<laughs> จากเขาซาเขาลือ
ได้แน่อยู่ ได้แน่อยู่แต่ว่าหั้งบ่ได้หลายคือเพิ่น
ติ ติ
ค่ะเพราะว่า
ได้ส่ำใดก็ดีใจเบิดแม่นบ่อืม
ได้ส่ำใดก็ดีใจเบิดแต่ว่าตอนเช้านี่อาบน้ำตื่นแต่เช้าธรรมดาคุณแม่มาจั่งซี้สิบ่ได้ตื่นแต่เช้าเดะ
อืม อืม แม่น แม่น
มื้อเช้านี่ตื่นแต่เช้า
ติ
ตื่นแต่เช้าอาบน้ำอาบน้ำแล้ว
บ่หนาวเลยแม่นบ่
บ่หนาวบัดนี้อาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวไปอาบน้ำจะเข้ากันเด้อ
จ้า อาบน้ำแล้วก็เลยไปใส่บาตร
อืม
ขออั่นข้าวนำหมู่แม่ครัวเพิ่นไปใส่บาตรแล้วก็ให้บ่าวตุ้ยไปซื้อขนมมาให้
อืม
นี่ก็ใส่บาตรแล้วใส่ขนมแล้วเลยมาหยาดน้ำนี่
อืม
เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ทำบุญนำหลวงพ่อ
เรียบร้อยก็เป็น แม้เราทำบุญแล้วก็โล่งใจสบายใจไปไสก็
เราก็สบายใจ สบายใจจักหน่อยสิชวนอำนาจไปตลาด
แม่น แม่นบัด
สิไปขึ้นเงินตั่วบัดนี้
แหมไปขึ้นเงินอีกแล้วบัด <laughs> บ่รู้ค่ะคนดวงดีบ่ดวงดีค่ะ
เออสิไปขึ้นเงิน
ขี่รถมาซื่อแล้วเขามาขายลอตเตอรี่เขายัดใส่ให้ว่าเอาไปโลดซอยแหน่11 ใบพะนะรึ 17ใบบุ
ค่ะ ค่ะ 7ใบ 7ใบ7ใบ
55 ติ55 ติ
เออ 55
เออย่างขี่รถมาซื่อเขาก็ยัดใส่มือให้
สิเว้าฟัง
เพิ่นว่าบ่มีเงินเพิ่นก็เลยแบบว่าโอ้ยเพิ่นยัดใส่ให้เหลือโตนเทิงเหลือโตนคนขายก็เลยเอาเลยแม่นบ่เมื่อวาน
เว้าให้ฟัง เออ เหลือโตนผู้ขาย
อืม
อั่นไปซื้อมื้อวานนี่เนาะพากันไปจอดตลาดจอดตลาดอำเภอเพ็ญถามอำนาจว่าอำเภอเพ็ญตลาดอำเภอเพ็ญพะนะบัดนี้คุณนายแม่ก็เลยไปซื้ออาหารซื้อกัน
อืมเพิ่นไปตลาดอืม อืม อืม
ไก่ซื้อไก่มาต้มน้ำปลาไปฮอดแล้วอำนาจแม่สิซื้อหยังไปกินแม่ก็เลยไปซื้อไก่สองตัวซื้อไก่บ้านบัดนี้ซื้อมาแล้ว
อืม อืม
เรียบร้อยแล้วก็ซื้อเห็ดพร้อมซื้อเห็ดไปซุปนำแหน่พะนะ
อืมเขา แม่เพิ่นมักเห็ดเนาะอืม
ก็เลย ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พอสิมาขึ้นรถตู้บัดนี้
อืม แม่
ย่างผ่านมามีเจ้ามือลอตเตอรี่สองเจ้าเจ้าหนึ่งมีใบใดบุมันเหลือ4-5ใบนี่ล่ะบัดนี้
อืม
เจ้านี้เนี่ยประมาณ7ใบ
อืมบัดนี้เจ้าว่าโอ๊ยบ่มีเงินบัดนี้ว่าบัดก็เลยเขาเลยยัดใส่มือ
เออ บัดนี้เขาก็เลยว่าคุณแม่คุณแม่มาพี่
อืม
มาซื้ออั่นมาอั่นอุดหนุนผมแหน่ครับ
อืม
อั่นลอตเตอรี่นี่มันเหลือเท่านี้ว่าซั้น
อืม
แม่ก็เลยโอ๊ยบ่ๆๆๆข้อยบ่เอาดอก
อืมนั่นอืม
เพราะว่าข้อยซื้อหลายแล้วข้อยซื้อ
เพราะว่าเพิ่นเว้ากับเจ้กรแล้วนะแม่สุภาพเพิ่นว่าคันซื้อยามใดบ่ถูกจักเที่ยบ่ใครนี่เขายัดอันลอตเตอรี่ก็บ่เอาอืม
ซื้อเลขดังซื้อเลขดังซื้อแล้วซื้อหลายแล้วพะนะ
อืม อืม
บัดนี้ก็เลยโอ๊ยบ่เอามันเหลือเท่านี้คุณแม่ช่วยผมแหน่คุณแม่ช่วยผมแหน่
อืมบัดใจอ่อนแบบใดบ่บัดติ
ฮอดคุณพี่
เออ <laughs> ใจเลยอ่อนติบัด
เอิ้นฮอดคุณพี่ <laughs> เออบัดนี้อั่นเอ้าสิเอาจั่งใด
อืม
ผมช่วยผมแหน่เจ้าสิเป็นผู้โชคดีผู้สุดท้ายพะนะ
อืม นั่นเห็นบ่ก็เลย
เจ้าสิเป็นผู้โชคดีผู้สุดท้ายเด้
นี่เลยบัดนี้
บัดนี้ข้อยก็เลยเอาเอ้าแม่นอีหลีติผู้โชคดีคำว่าโชคดีก็เลยอยากได้ซั้นเดะบัดนี้
อืม แม่นเขาบ่ว่าจั่งซั้น
ก็เลยเอาก็เอาช่วยก็ช่วยเออ
ก็เลยใจอ่อนที่ญ้อนโชคดีนี่ล่ะแม่นบ่อืม
แม่น ก็เลยเอาก็เลยช่วยเขาบัดนี้เอ้าข้อยคือบ่มีเงินเงินในบัญชีโอ้อั่นเงินสดแม่คือเบิดแล้วแม่ซื้อของหมดแล้วเบิดโอนก็ได้แม่ว่าซั้น
อืม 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 อืม
ก็เลยได้โอนให้เขา
อืมเออก็เลยใจอ่อนว่าเขาเป็นผู้โชคดีก็ต้องเอาเลยแม่นบ่
เออก็เลยได้โอนให้เขาก็เลยได้7ใบนั่นล่ะมีส่ำนี้ว่าซั้น
อืม อืม
นี่เหลือสุดท้ายนี่55นี่เอาแหน่แม่ว่าซั้น
อืม
ก็เลยเอาอีหลี
เพราะว่าคนบ่เอาหลายเลยคันแม่นเห็นไปอยู่มื้ออื่นจั่งสิหลายคักเดะเนาะอืม
เอาแล้วก็บ่คิดว่าเจ้าของสิถูกบ่คิดว่ามันสิออกตัวนี้
แม่นเอามาซื่อๆอืม
คือมั่นใจตั้งแต่เลขอุ๋งอิ๋ง 5225มั่นใจตัวนั้นคักคือว่าข้อยซื้อแล้วนะ
แม่น อืม อืม
5225ข้อยก็ซื้อหลายแล้ว
เออซื้อหลายแล้วบัดนี้ก็เลยว่าเขาจับเอาลอตเตอรี่ให้อืม
อันละใบสองใบนั่นน่ะซื้อสะสมนะไปหม้องนี้ไปหม้องนี้เขาขายก็ซื้อไปหม้องนี้เขาขายก็ซื้อ
สะสมมา อืม คันแม่นออกคันแม่นออกข้างล่างเจ๊กอก็สิได้อยู่10ใบมันออกข้างบน
ซื้อได้เบิดซุคนเดะเนาะ
อืม
คันออกข้างล่าง 52ทั่วหน้าทั่วตาเลย
ลอตเตอรี่ อืม แม่น
อันนี้มันผัดเป็นเลขบนบาด
บนบาดนี้คนซื้อใต้ดินบ่ได้บาดนี้
เออ คนก็ซื้อใต้ดินบ่ได้บาดนี้
อืม อืมคันแม่นซื้อใต้ดินหลายแล้วเจ้ามือเก่ง
มันก็ แม่นแม่น
อืมอืม
ถ้าเบิ่งงวดนี้สมมุติว่ามื้อนี้แม่คุณแม่สุภาพคิดว่าได้แล้วก็เลยตื่นขึ้นมาแต่เช้าไปอาบน้ำ
อืม แม่นอาบน้ำทำบอกทำบุญใส่บาตรใส่หยัง
อาบน้ำแต่งหน้า แม่นใส่บาตรแล้วก็ทำบุญบ่หาแต่ใส่อยู่บ้านเจ้าของดอกพี่น้อง
อืม บ่ไปไสไปเลยคือกันล่ะอืม
ไปอยู่ไสก็ใส่ได้เบิดบาตรทั่วโลก
ก็อย่างเจ๊กอกับเจ๊ฮบล่ะไปงานผูกพักสีมาสิก็ไปทำบุญนำเพิ่นจั่งซี้ล่ะไปทุกงานทุกบุญอืม
คุณแม่ก็ทำบุญตลอดล่ะบัดนี้
อืม
บ่มีส่ำนี้ดอกทำบุญเดี๋ยว
แม่น
มื้อนี้ก็สิไปขึ้นเงินมาแล้วก็
อืม
เราอยากไปทำบุญเราก็ไปเรื่อยๆไปบ้านไหนเราก็ทำไปเรื่อยๆ
อืม แม่นคัน
มันเบิดบ่เป็นนี่แหละบุญกุศลส่วนเราเฮ็ดนี่ล่ะมันได้มา
เบิดบ่เป็น แม่น อืม
อีหลี
บัดนี้ก็
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
อ้าวคันคนคันสิมีโชคเขาคันลอตเตอรี่เขาก็ยัดใส่ก็เอาเลยคันว่าแต่ว่า
แม่น คือว่า
นี่ล่ะค่ะคันแม่คุณแม่สุภาพคันแม่นว่าโชคล่ะเพิ่นเอาเลยเดะเพิ่นบ่รอลังเดะอืมเพิ่นว่าคนว่าโชคเจ้าสิมีโชคสิเพิ่นใจอ่อนเลย
ใช่ๆๆๆ คันสมมุติว่า เราสิ เราสิมีโชคเนี่ย
อืม
เรานั่งอยู่ไสเขาเจ้าก็เอามาขายให้เดะ
แม่นแม่น
เอามายัดให้เอามายัดให้เลย
แม่น
มันก็สิมีแนวดลใจว่าให้เราอยากซื้อเดะ
แม่น
ให้เราเอาเดะ
แล้วคนที่ขายก็เว้าถูกถูก
แม่น
บาดนี้ถูกใจบัดนี้
ที่เขาเจ้าผู้เขาเจ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เนาะ
อืม
งวดนี้ได้ยินว่าโชคหลายเดะทางศรีสะเกษ
นั่นล่ะตุข่อยว่าสิเอามันมาขายตุข่อยเดะตุข่อยว่าเพิ่นว่าเพิ่นขาย180ใบหนึ่งนั่นคนที่ถือ6ล้านนั่นล่ะเอามาขายตุข่อยเดะนั่น
ติ
อืม4คนนั่นอืม้
โอ ป๊าดแต่เสียดาย
ซุมผู้หญิงเออยัดให้เอาซะเอาซะบ่ละเออ
เอางวดนี้งวดนี้งวดสิมานี่งวดสิมา
เออ เออ
คือได้งวดนี้แล้วบัดนี้หนุ่มโจกับแม่นี่ก็สิพาบริวารไป
อืม อืม
รำถวายไปถวายเพิ่นคือเก่าหั้นล่ะ
อืม แม่นหนุ่มโจก็สิคือเก่าคันแม่นว่ามื้อใดเพิ่นอันนี้ล่ะเพิ่นงานว่ามันก็จะวงใหญ่ไปแม่นบ่ล่ะเพิ่นก็สิว่าไปอยู่อืม
ให้ปู่ ปู่ก็ต้องไป บัดนี้ก็เว้ากันแล้วว่าสิเอาวงใหญ่ไป
แม่นเว้ากันแล้ว
แต่ว่ามื้อใดว่างก่อนพี่น้องให้ลงมติกันคักๆบัดนี้เดี๋ยวนี้ผู้ใดก็ว่าสิไปรำให้ฟรีเบิด
มื้อใดว่างบ่ล่ะพวก แม่นให้ อืม อืม
พร้อมใจที่ว่าสิเอาวงเราไปเล่นให้ฟรี
แม่น
บัดนี้น้องอุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้เดะมื้อวานนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ว่า ก็อยากให้ไปคือกันอยากให้เอาวงใหญ่ไป
แม่น
แต่ว่าบ่ได้ไปขอเพิ่นยากดอกฮอดมื้อฮอดยามเพิ่นสิให้เองพะนะ
อืมฮอดมื้อแล้วเพิ่นสิให้เอง อืม
อุ๋งอิ๋งว่าเดะ
ข่อยนั่นแต่พูดแรกว่าเจ้าฟังไว้เจ้าซื้อหลายแล้วแต่มื้อเฮารำมื้อคืนวานแหมแค่นี้ล่ะค่ะโอ้